ายกรัฐมนตรี มันไม่ได้หนี้ของผู้มาชี้แจง แต่มันเป็นหนี้ของประชาชนทั้งประเทศ การมีหนี้สาธารณะมากก็เป็นทุกข์ของประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับณวันนี้ในปี 2506 ตั้งงบประมาณ 2565 เนี่ย เราก็พบว่า มีหนี้สาธารณะ ที่ครบ ต้องจ่ายเงิน ประมาณ 529,000 ล้านเศษ แต่รัฐบาล ไม่สามารถจะหาเงิน มาใช้ได้ ก็จึงไปการไปกู้เงิน เพื่อมาใช้หนี้สาธารณะ ซึ่ง เราก็ทำได้เพียง 290,000 ล้าน เกือบ 300,000 ล้าน แต่ในจำนวนนี้ ปรากฏว่าเราต้องใช้ เป็นดอกเบี้ย ถึง 190,000 ล้านเงินต้นแค่แสนล้าน อะไรไหมครับเพราะว่าดอกเบี้ย เฉลี่ย ในการไปกู้เงินเนี่ยประมาณ ร้อยละ 2.59% นี่คือตัวเลขเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้น เราจึงเหมือนว่าเราวันนี้ เราเป็นการเอาเงินในอนาคต มาใช้ เมื่อเป็นเงินในอนาคตเป็นเงินของประชาชน การใช้ เงินที่มาจากหนี้สาธารณะ ต้องเกิดประโยชน์กับประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ ในการชี้แจงงบประมาณที่จะถึงเนี่ย ปรากฏว่า ทางสำนักบริหารหนี้ ได้ส่งเป็น PowerPoint ที่จะมาบรรยาย ในวันดังกล่าวเนื่องจาก ติด จบ หมดเวลาเลยไม่ได้ชี้แจงก็พบว่า ท่านมีแผนที่จะกู้เงิน ในปี 2565 อีก 700,000 ล้านกับ 500,000 ล้าน นี่อยู่ในแผนกู้ แล้วยังกำหนดว่า หนี้เก่าเนี่ย จะไป ปรับโครงสร้างหนี้ โดยหลักก็คือเหมือนไปกู้ใหม่ เพื่อมาใช้หนี้ ที่มีอยู่เดิม ซึ่งเวลาท่านชี้แจงท่านก็บอกว่าท่านมีโปรแกรมว่าจะไปกู้ดอกเบี้ยต่ำ มาใช้หนี้ดอกเบี้ยสูงซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่งแต่ต้อง อยากจะกราบเรียนว่า เมื่อเราได้ไปดูเชิงลึกเนี่ย ยิ่งกู้นานดอกเบี้ยยิ่งสูง แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยเราไม่พอกับวงเงินที่จะใช้หนี้ที่ครบชำระ ก็ปรับโครงสร้างหนี้การปรับโครงสร้างหนี้ ก็คือถ้าเป็นประชาชนก็คือ ไม่สามารถ ชำระหนี้ได้ นะครับ ก็จะมี ถ้าเป็นประชาชนก็จะมีเบี้ยปรับ ในการไม่ชำระหนี้แต่ว่า ในกรณีนี้ก็คงจะใช้ช่องทาง ที่เป็นรัฐบาลก็คือไปปรับโครงสร้างหนี้ ผมอยากให้เห็น ที่บอกว่าหนี้เนี่ยเป็นมะเร็งร้ายเนี่ย ยกตัวอย่างในรายงานที่ส่งมาเนี่ย เรามีหนี้ของกองทุนฟื้นฟู หรือเป็นหนี้ปรส เมื่อปี 2541 ซึ่งขณะนั้น เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ก็เราก็โอนหนี้ของสถาบันการเงินที่คนมักพูดว่า หนี้คนรวยอ่ะ ให้รับผิดชอบให้มาเป็นหนี้สาธารณะ วันนี้ 22 ปีแล้ว ขณะนั้นกู้มา เป็นหนี้ก็ประมาณ 1,400,000 หรือต่ำกว่านั้นหน่อย วันนี้หนี้ดังกล่าวเนี่ย 22 ปี ยัง 700,000 กว่าล้าน อีกตัวหนึ่งที่อยากให้เห็นคือหนี้ ไทยเข้มแข็ง หรือเมื่อปี 2552 กู้มา 400,000 ล้านวันนี้ 11 ปีหนี้ยังกล่าวก็ยังอยู่ 350,000 ล้าน ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเราจะกู้หนี้ ตามที่กำหนดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมคิดว่า อัตราที่เราพูดถึงเนี่ย ก็คงจะเกินกว่า 60% ผมว่าจะเกิน 60% หรือเท่าไหร่เนี่ยผมไม่คำนึงถึงแต่ว่าถ้าเงินก้อนนี้ ได้นำมาใช้ประโยชน์กับประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ ที่เราใช้ช่องทางพรก.เนี่ย คือเพื่อจะเลือกหลบ ในการตรวจสอบที่ผมมองเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ท่านให้ไปใช้พรบวินัยการเงินการคลัง มาตรา 53 ซึ่งพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ย เรากำหนดได้แค่วัตถุประสงค์ระยะเวลาแผนหรือโครงการ และก็วงเงินที่จะอนุญาต พร้อมกับหน่วย รัฐที่จะไปดำเนินการ แต่ปรากฏว่าในครั้งนี้ ได้มีคณะกรรมการ ซึ่งเป็นคณะกรรมการในชุดเดียวกับ1 ล้านล้านนะ11 คน ผมถือว่า คณะกรรมการนี้ เป็นการออกเกินฝ่ากฎหมาย ท่านประธานที่เคารพครับ ที่สำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ต้องยอมรับว่าเงิน ที่กู้ไป มันเป็นหนี้ของประชาชน แล้วเมื่อเป็นหนี้เนี่ย ประชาชนเนี่ย ยกตัวอย่างให้เห็นว่า 22 ปีแล้วคือเด็กที่อยู่ในท้องเกิด อีก 22 ปีมีลูกเนี่ยหนี้ที่กู้ครั้งนี้ยังไม่หมดเลยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ ประเทศไทยท่านนายกเนี่ย ได้ทำให้คนไทย ต้องมาสูญเสียและต้องมาตายทุกวันเนี่ยท่านยังมองเป็นเรื่องปกติ ยังโยนภาระไปให้คนอื่น แล้วที่สำคัญวันนี้เรากำลังจะล้มละลายถ้าไปดู รายได้รายรับเนี่ย เป็นล้มละลายท่านบริหารประเทศคล้ายๆบริหารการบินไทย ท่านไม่เคย มีจิตใจ ที่จะเอางบประมาณของประชาชนที่ส่วนเกินเนี่ยไม่เอาความอยู่รอดของชีวิตของประชาชนเนี่ย สำคัญฝ่าท่านก็พยายามที่จะใช้ช่องทางซึ่งเรามีช่องทางอื่นเยอะถ้าท่านได้นำเรื่องนี้มาเป็นพระราชบัญญัติผมเชื่อว่า จะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์แล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง คนที่เป็นต้นตอหรือเป็นก่อเกิดเนี่ยคือคณะกรรมการที่อยู่รอบนายกเนี่ย ท่านเป็นแค่คนหวังดีท่านไปตัดความรู้ดีของประชาชนหมดทำไมไม่โยนไปให้กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนหมู่บ้านที่เขารู้ดีเขาจะได้แก้ปัญหาของประชาชนได้ครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ครับอีก3ท่านนะครับมีท่านอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์เพื่อไทยท่านนพดลแก้วสุพัฒน์ พลังท้องถิ่นไทย และท่านสิริกัญญาตันสกุลก้าวไกลนะครับเชิญท่านอนุรักษ์พรรคเพื่อไทยครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมขออภิปรายเกี่ยวกับเงินกู้500,000 ล้านในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลก็ได้ขอเงินกู้เพื่อไปแก้ปัญหาเรื่องโควิดไปแล้ว 1.1 แสนล้าน ใน 1.1 แสนล้านนี่ที่จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะจบตรงนั้นแล้วแล้วก็เรื่องโควิดมันน่าจะหมดไป แต่ก็ด้วยการบริหารของท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยจะต้องมากู้ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งที่กู้ไปนั้นเนี่ยก็ยังใช้ไม่หมด นะครับฉะนั้นผมเรียนว่าที่กู้ไปนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าผู้นำมอง ไม่เห็นว่าการจะแก้ปัญหาโควิดนั้นจะทำอย่างไร ผมเรียนว่าเงิน 1.1 แสนล้านเนี่ยสามารถแก้ปัญหาโควิดได้แต่ท่านพลเอกประยุทธ์แก้ไม่ได้นะครับท่านก็ลองคิดดูว่าตอนที่ขอ สภาแห่งนี้ 1.1 แสนล้านนั้นน่ะ ตอนนั้นโควิดก็ยังไม่ระบาดเท่าไหร่นะครับแต่มาถึงตอนนี้โควิดระบาดขึ้นกว่าเก่า เหตุที่มันยังไม่แก้ปัญหาได้ก็เพราะว่าเงิน 1.1 แสนล้านนั้น นำไปใช้โดยไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ขอนะครับถ้าผมเรียนว่า คลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในถึงปัจจุบันนี้ก็เกิดจากการบริหารงานของรัฐบาลทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์สนามมวยคลัสเตอร์สมุทรสาคร คลัสเตอร์ บ่อนที่ ระยองสุดท้ายมีคลัสเตอร์ที่คริสตัลทองหล่อ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากการบริหารงานที่ ไม่พร้อมและไม่ดีของ รัฐบาลนี้ คลัสเตอร์สุดท้ายนี้ก็เกิดจาก รัฐมนตรีในคณะ ของท่าน นะครับฉะนั้นสุดท้าย รัฐบาลก็ยังปล่อยให้ประชาชนกลับไปเมื่อตอนสงกรานต์ก็ยิ่งกลับมาเกิดแพร่ระบาด อย่างยิ่งในตอนนี้นะครับรัฐบาลที่ใช้เงินไปในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายต่อเงินงบประมาณของรัฐบาลมากเพราะว่า ครั้งแรกเอาไปก็บอกเอาไปฟื้นฟูที่จริงฟื้นฟูไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินโควิด ถ้ากู้เงินไปแก้ปัญหาโควิดก็ต้องใช้เฉพาะโควิดผมเชื่อว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาได้คือถ้านายกรัฐมนตรีมองเห็นว่าการแก้ปัญหาโควิดนั้นต้องโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาจริงๆเรื่องโควิดไม่ใช่เอาเงินที่กู้ 1.1 ล้านล้านนั้นไป ทำโครงสร้างพื้นฐานมั่งอะไรบ้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นมันอยู่ในงบของ ฟังก์ชันของแต่ละกระทรวงอยู่แล้วนะครับเช่นงบฟื้นฟูที่ออกไปในงบ 1.1 ล้านล้าน ออกไปก็ไปแบ่งให้แต่ละจังหวัดจังหวัดละเท่านั้นเท่านี้นะครับแบ่งเค้กกัน ทั้งประเทศก็รู้ว่ามีการทุจริตกัน นะครับ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เขารู้กันทั้งประเทศแหละครับว่าผู้รับจ้างที่ไปทำงบฟื้นฟูต่างๆเนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่ มาครั้งนี้ก็เป็นงบเงินกู้ที่ผ่านไปเมื่อไม่นานก็แบบเดียวแบบเดิมอีกนะครับฉะนั้นผมเรียนว่าเงิน5 แสนล้านที่จะกู้ต่อไปนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเนื่องจากว่าถ้ายังจะนำไปใช้ แบบเดิมๆนะครับ ท่านรู้ไหมครับว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่กู้มากที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่มีประเทศไทยมานะครับกู้ไปแล้วไม่เกิดผล แล้วก็ มีการทุจริตกันมากมายนะครับผมเองเคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณและผมเคยแนะนำเรื่องวิธีการที่จะป้องกันการหัวประมูล และผมทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีทำหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับเรื่องการ e-bidding นะครับการ e-bidding เหล่านั้นเนี่ยก็ทุจริตกันทั้งนั้นนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ผู้รับจ้างหัวกันเองแต่ตอนหลังมาเนี่ยทางราชการหัวให้หน่วยงานเป็นหน่วยงานของราชการเองเป็นการหัวให้เดี๋ยวนี้ผู้รับเหมารายเล็กรายน้อยในแต่ละหัวเมืองเนี่ยจะต้องมาขึ้นบัญชีกับกรมบัญชีกลาง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้รู้นะครับว่าใครเนี่ยจะประมูลอะไรได้ชั้นไหนแค่ไหน ผู้รับเหมาระดับ ชั้นพิเศษเนี่ย รัฐบาลก็เห็นอยู่แล้วประมูล รถไฟ ไปภาคอีสานไปเหนือไปใต้ งบประมาณหลายแสนล้านท่านประธานครับ แต่สรุปแล้วแบ่งเค้กกัน ในเส้นหนึ่ง 4-5 บริษัทเป็นผู้รับเหมายักษ์ใหญ่ทั้งนั้น สรุปแล้วต่ำกว่างบประมาณเท่าไหร่นะครับ 0.08% ท่านลองคิดดูดิครับและอย่างนี้ทางปปช.บ้างสตง.บ้าง กรมบัญชีกลางบ้างไม่ทราบเลยครับว่ามีการหัวกัน ไม่ทราบเลยครับว่ามันเกิดความเสียหายเท่าไหร่ นะครับในวงการเขารู้กันหมดครับที่จริงเราต้องพูดความจริงกันบ้างเพราะเพื่อจะให้มีการตื่นตัวท่านรู้ไหมครับว่าอธิบดีปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐีมีเงินหลักร้อยล้าน ปลัดกระทรวงบางกระทรวงมีเงินเป็นพันล้านครับท่าน เขาเรียกมหาเศรษฐีครับ ฉะนั้น เดี๋ยวถึงเวลาตอนงบประมาณวาระสองเข้าสภาและผมจะเอาให้ดูว่าแต่ละกรมแต่ละกระทรวงนั้นทุจริตอะไรบ้างผมกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอในวาระสองในนั้นแต่วันนี้ขอพูดเรื่องการ ขอกู้เงิน5 แสนล้าน ผมเชื่อว่ากู้ไปก็จะเหมือนเงิน 1.1 ล้านล้านเหมือนเดิมผมเลยมีข้อเสนอแนะให้กับทาง รัฐบาลนะครับ เป็นต้นว่า แอปเป๋าตัง แอปเป๋าตังเนี่ยให้ธนาคารกรุงไทยทำ ทำไมถึงจะต้องให้เฉพาะธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินก็เป็นรัฐวิสาหกิจทำไมไม่ให้ ธนาคารออมสินเขาทำบ้างลองให้เขาทำดูบ้างอาจจะดีกว่าธนาคารกรุงไทยก็ได้และธนาคารกรุงไทยเอง ก็ตอนนี้ไม่รู้เป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่า มาชี้แจงที่กรรมาธิการผม ทางธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจ ถ้าไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเงินต่างๆของราชการไปผ่านแบงก์กรุงไทยทำไม นะครับฉะนั้นธนาคารกรุงไทยบอกว่า ตัวเองไม่เป็นรัฐวิสาหกิจถ้าจะได้ประโยชน์แต่พอจะเสียประโยชน์ก็บอกว่าตัวเองไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ ผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกประยุทธ์นะครับผมเรียนว่าธนาคารกรุงไทย CEO กรุงไทยปัจจุบันเนี่ยคุณไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัย ครบ วาระจะต้องพ้นจากตำแหน่ง เมื่อ6 พฤศจิกายน 63 ไปแล้วแต่ทำไมทุกวันนี้ยังนั่งอยู่